สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มีงัวท้องตัวหนึ่งครับเหลือตัวเดียวในคอกครับผู้ใดสิเป็นเจ้าของครับตามหาเจ้าของใหม่ครับพี่น้องครับท้องสี่เดือนครับสูงร้อยสี่สิบครับวัดให้เรียบร้อยครับตัวนี้ครับลูกสองในท้องนะครับเด้อตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องเลยครับลำโตยาวๆครับสีเข้มๆครับสีเข้มๆครับนี่ครับนิสัยเชื่องดีครับประกันท้องประกันทกถอนให้ครับมื้อนี้เอาไปครับราคาพิเศษครับ สองหมื่นสองพัน ครับพี่น้องครับส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลครับถ้าไผอยู่ใกล้ครับอยู่ใกล้บ่บ่ถึงร้อยโลนี่ลดให้ได้อีกครับนิดหน่อยครับพี่น้องครับแบ่งๆกันไปครับราคาน่าเลี้ยงแห้งครับงัวท้องตัวนี้ครับน้ำมือแห้งอ้วนแห้งท้องใหญ่ครับพี่น้องครับหนังหนาดีลำยาวดีกินยาดีครับกินเฟื่องดีนิสัยก็ดีเก็บเล็บคอเท้าดีลำโตยาวดีครับพิกัดอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับคุณพ่อคุณแม่ครับเห็นคลิปนี้แล้วกะฟ้าวโทรหาบ่าวตึงได้ครับโทรหาทักหาครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับถ้าบ่สะดวกโทรก็ทักไลน์เข้ามาได้ครับพุ่นน่ะโอ้ยดุดกินหญ้าครับพี่น้องครับดุดกินหญ้าครับเพิ่นสิหากินหญ้าตัวใดมันแซ่บเพิ่นสิหาดุดกินก่อนครับตัวบ่แซ่บไว้กินทีหลังครับจักความครับงัวตัวนี้ครับตอนแรกมาเบิ่งนี่เกลี้ยงออดซอดครับมื้อนี้มีมาฝากพี่ฝากน้องหนึ่งโตครับพี่น้องครับเป็นงัวท้องสี่เดือนแล้วครับพุ่นน่ะราคาน่าเลี้ยงน่าสนใจครับเชิญนะครับเด้อเชิญครับเชิญครับเห็นคลิปนี้แล้วครับอย่าลังเลใจครับเป็นตาเลี้ยงอย่างแน่นอนครับตัวนี้ครับประกันท้องให้เลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับความสูงก็ได้ลำโตก็ได้สีก็ได้ครับสองหมื่นสองครับบ่เกินร้อยโลลดให้อีกครับเล็กน้อยครับพอได้ค่ากาแฟครับแบ่งกันไปครับพี่น้องครับเพศดำดีครับตัวนี้ครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจด่วนครับงัวท้องเป็นตาเลี้ยงครับ นับมื้อแฮ่งท้องใหญ่ไปหน้าครับอ้วนไปหน้าครับ หาจั่งซี้ครับไปเลี้ยงครับ ไปเข้าคอกเข้าหลักไว้จักโตครับ เลี้ยงงัวท้องนี่เลี้ยงง่ายครับ กินบ่หลายก็อ้วนก็พีครับ พู้นน่ะ โอ้ ลำยาวแรงครับ บ่ขี้ร้ายเด้อครับเด้อตัวนี้ครับบ่ธรรมดาครับ น่าเลี้ยงสุดๆครับอ่าสนใจก็โทรหาบ่าวตึงนะครับเด้อพร้อมจัดส่งครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับคุณพ่อคุณแม่ครับ สวัสดีครับผม